สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่channel PONG89 ด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาดูแนวทางการเล่นธนูไป๋ลู่นะครับว่าวิธีการเล่นเป็นอย่างไรนะครับเล่นอย่างไรให้ฟาร์มได้โดยไม่ตายทั้งแนวทางการเล่นใน PVE และ PVP และก่อนจะไปรับชมเนี่ยผมขอรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์นะครับ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม และเพื่อนๆนะครับสามารถกดโหลดเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3ได้ใต้ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ และสำหรับส่วนเนื้อหาเนี่ยไป๋ลู่ในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3เนี่ยก็คือธนูนั่นเองครับ จุดเด่นก็คือเป็นอาชีพ damage สายโจมตีระยะไกล โจมตีรุนแรงเป็นวงกว้างนะครับ สร้างความเสียหายต่อศัตรูได้สูง มีความสามารถในการเข้าและออกสนามรบได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว เหมาะสำหรับคนที่ชอบ damage ตีไกล กระโดดหลบใช้ step ในการหนีเอาตัวรอดได้นะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอการเล่นธนูไป๋ลู่อย่างที่บอกไปในคลิปข้างต้นนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาเริ่มมาที่อุปกรณ์ของของสวมใส่กันก่อนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการเล่นธนูก็คือในส่วนของออฟที่เรียกว่าออฟดูดเลือด เพราะว่ามันจะทำให้เราฟาร์มได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเลือด สามารถฟาร์มทิ้งมอนไว้ได้นะครับ แล้วก็ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผม นี่จะเป็นแถวตัวนี้ที่เขียนว่าออฟดูดเลือด บวก 45 นะครับ หรือว่าดูด HP บวก 45 นะครับ และออฟถัดมานะครับก็คือออฟรอง เรียกว่าฟื้นฟู HP นะครับ ที่พอจะเป็นตัวช่วยอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยครับสามารถใช้ในการปล่อยฟาร์มได้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ดีเท่ากับออฟแรกก็คือออฟดูดเลือดนะครับ และในส่วนของการย้ายออฟนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับเจอออฟหรือว่าอาวุธที่ดีกว่าจะนำออฟเดิม หรือออฟใหม่ที่ได้ย้ายมาให้กดที่ของชิ้นนั้นนะครับ แล้วกดที่คำว่าขัดเกลาตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับที่สามารถทำให้ย้ายออฟนะครับไปมาได้อย่างเช่นผมจะย้ายสะท้อน damage นะครับไปในช่อง HP บวก 0.42%นะครับผมก็สามารถกดขัดเกลาตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยเราก็จะได้ออฟนั้นแล้วนะครับ ทำเหมือนกันในกรณีที่เป็นอาวุธนะครับหรือว่าชุดต่างๆ เจอออฟที่ดีกว่าย้ายกลับมาได้ หรือว่าเจออาวุธที่ดีกว่านะครับก็ใส่อาวุธชิ้นนั้น แล้วก็ย้ายออฟเดิมนะครับกับอาวุธชิ้นเก่ามาใส่ชิ้นใหม่ได้ ถัดมาเนี่ยนะครับก็คือการหาอุปกรณ์หรือว่าของสีทองเนี่ยนะครับมาใส่ ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูหน้าของกิลนะครับแล้วก็เลือกร้านขายอุปกรณ์ป้องกันนะครับหรือว่าร้านขายอุปกรณ์ชุด หรือร้านขายเครื่องประดับ เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถใช้แต้มบริจาคกิลนะครับเรียกว่าป้ายบริจาคกิลแล้วกัน เอามาใช้ในการสร้างอาวุธนะครับเสื้ออุปกรณ์ป้องกันและเครื่องประดับได้นะครับ โดยที่การสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยนะครับจะมีโอกาสออกสีขาว 75% สีม่วง 20%แล้วก็สีทอง 5%ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสร้างครบ 20 ครั้งเนี่ยนะครับก็จะการันตีสีทองให้เลย ตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับก็คือในส่วนของการหาอุปกรณ์นะครับสีทองมาใส่แล้วนะครับ และในเมื่อเรารู้นะครับเรื่องของการหาอุปกรณ์การใส่นะครับรู้จักออฟที่เราควรจะใช้แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า skill นั่นเองนะครับ skill เนี่ยมันจะมีคำว่าแนะนำให้อัพเลเวลอยู่นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้คิดอะไรนะครับก็จะมากดอัพ skill อัตโนมัติกันตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้นะครับว่า skill เนี่ยแต่ละอย่างมันทำงานอย่างไรนะครับแล้วเราจะแบ่งแต้มไปใช้อย่างไรเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นทั้งสาย PVE และ PVP ได้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอนนะครับทีนี้เนี่ยเราจะมาดูในส่วนของสาย PVE กันก่อนนะครับในส่วนของสาย PVE เนี่ยนะครับจะมาเริ่มที่ skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายิงธนูติดตามออกไปทางเป้าหมายในระยะ 20 เมตรจำนวน 5 อัน damage 280 ของ damage พื้นฐานนะครับหากเป้าหมายเป็นผู้เล่นเนี่ยนะครับในระยะ 8 เมตรจากตัวละครจะทำให้ตัวละครเนี่ยนะครับกระโดดถอยหลังออกมา แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะครับใน 1 ช่องสกิลเนี่ยนะครับจะมีอยู่2สกิล active นะครับซึ่งหมายความว่าอันนี้คือสกิลแรกแล้วในส่วนถัดมาเนี่ยนะครับทางด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะมีอีกสกิลหนึ่งตรงนี้เนี่ยคำอธิบายก็คือยิงธนูออกไปยังเป้าหมายในรัศมี 20 เมตรให้เป้าหมายในรัศมี 6 เมตรทำ damage 82% ของ damage พื้นฐานแล้วก็ stun 1 วิและแยกลูกธนูออกเพื่อค้นหาเป้าหมายหมายความว่ายิงออกไปเนี่ยนะครับมันจะยิงกระจายแต่ว่าในส่วนของ PVE นะครับสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยนะครับมันจะกำหนดจากสกิลทางด้านล่างนะครับหรือว่าสกิลหลังนะครับเรียกว่าเป็นสกิลหลังแล้วกันนะครับสกิลหลังเนี่ยนะครับอธิบายให้เข้าใจก็คือเป็นสกิล passive ที่ support ช่องสกิลทั้ง2สกิลนี้นะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าเราอัพ1แต้มเนี่ยนะครับก็จะได้ passive ของทั้ง2สกิลไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนสำคัญนะครับของราตรีเหน็บหนาวนะครับเวลาที่เราอัพขึ้นมาแล้วค้นหาในฝูงชนราตรีเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆดูบรรทัดนี้เมื่อทำลายเป้าหมาย1ตัวเวลาในการ cooldown ของท่าจะลดลง 0.1 วิหมายความว่า1เลเวลเนี่ยได้ 0.1 และสกิลนี้เนี่ยนะครับสามารถอัพได้10เลเวลอันนี้แนะนำให้อัพเต็มเพื่อใช้ในการฟาร์มนะทุกคน แล้วก็ในส่วนสกิลถัดไปนะครับคำอธิบายค้นหาฝูงชนหมื่นพฤกษาก็คืออีกสกิลหนึ่งนะเป้าหมายในบริเวณจะระเบิดได้รับ damage 100% ของ damage พื้นฐานและได้รับตาบอด 3 วินาทีอัตราความแม่นยำของท่าลดลง 25% ในส่วนของหมื่นพฤกษาเนี่ยดูท่าทีว่ามันจะเอาไว้ใช้ใน PVP ใช่ไหมแต่ว่า PVP เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้พูดกันตอนหลังสกิลถัดมาสำคัญอีกหนึ่งสกิลเนี่ยนะครับก็คือสกิลนี้นะครับดอกหลิวปิวว่อนดาวตกสกิลชาร์จพลังยิงธนูฝนลงในพื้นที่เป้าหมายระยะ 20 เมตรโดยเริ่มต้นทำ damage แก่เป้าหมายในระยะ 8 เมตร 406% ของ damage พื้นฐานลดความเร็ว damage เพิ่มขึ้นตามการชาร์จเมื่อชาร์จเต็มเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 610% ยิ่งชาร์จนานนะครับจะยิ่งแรงสกิลนี้เนี่ยก็แนะนำให้อัพเต็มนะครับเวลาที่เราใช้ฟาร์ม โอเค เมื่อเราได้สกิลนี้เต็มแล้วเนี่ย เรามาดูที่สกิล passive ของดอกหลิวปิวว่อนดาวตกกันนะครับ ในระหว่างการชาร์จพลังเนี่ย ความสามารถในการหลบหลีกเพิ่มขึ้น 50%เมื่อชาร์จพลังเต็มที่เนี่ย ลูกธนูที่ยิงออกไปทำให้เป้าหมายมีค่า HP มากกว่า 50%เนี่ย ได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 25%เราก็มาดูนะครับว่าเลเวลถัดไปเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับ ความสามารถในการหลบหลีกเพิ่มขึ้น 51%นะครับ มันจะได้ใช้ในการฟาร์มไหมมันก็ดูท่าไม่ได้ใช้ใช่ไหม แล้วก็ถัดไปเนี่ย damage เพิ่มขึ้นอีก 1%ตรงนี้เนี่ยปริมาณ damage ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่เราจะเลือกอัพมันนะครับ passive ตรงส่วนในหน้า PVE เนี่ยเรายังไม่ได้อัพนะสำหรับดอกหลิวปิวว่อนดาวตก ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสกิลที่เรียกว่าสกิลรวดเร็วดั่งศรพายุฝน สกิลนี้เนี่ยอธิบายสั้นๆก็คือเวลาที่เราปล่อยสกิลออกไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้ monster เนี่ยรวบกลับเข้ามา แล้วก็ passive ของมันเนี่ยนะครับจะทำให้เคลื่อนที่ช้าลงเพิ่มขึ้นจาก 20%นะครับเป็น 24%เพิ่มขึ้นทีละ 4%แล้วก็ระยะเวลาห้ามใช้วิชาตัวเบาเนี่ยนะครับ 1.2 วิ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย passive แบบนี้เราจะใช้ในการ PVP มากกว่า แต่ว่าความแรงของสกิลเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยครับจาก 260%เป็น 278%เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลย เราก็สามารถใช้สกิลเนี้ยในการฟาร์มได้นะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเลือกใช้อัพกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอ่านสกิลถัดไปก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของสกิลลมบุรพาแผ่วเบาหมุนวนเนี่ยนะครับทำ damage ให้กับเป้าหมายในพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนาด 20 เมตร 185% ของ damage พื้นฐาน และทำให้ stun 1 วิ หมายความว่ามันจะทำให้ตัวที่โดนสกิลเนี้ย stun ก็อาจจะไว้ใช้ในมุมหรือเชิงที่เอาไว้ในการเล่น PVP ไหม แต่ในส่วนสกิลถัดไปนะครับของลมบุรพาแผ่วเบากึกก้องเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าทำให้เป้าหมายเนี่ยนะครับตีกระเด็นออกไปก็คือเวลาโดนแล้วเนี่ยมันกระจาย แต่ว่าเรามีสกิลรวบอยู่1สกิลนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารวบไปแล้วนะครับ แล้วเราไปทำให้มันกระจายอีก เวลาที่มันจะมาโดนสกิลหมู่ของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสกิลนี้แหละ ลมบุรพาแผ่วเบาหมุนวน เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมาเลือกอัพสกิลแล้ว ในเมื่อนะครับเรารู้แล้วว่าสกิลแรกเนี่ยนะครับมันจะมี cooldown จาก passive ลดลงทำให้ cooldown เนี้ยออกเร็วขึ้น หมายความว่าสกิลเนี้ยถ้าเกิดว่ามันยิ่งออกเร็วนะครับมันก็จะยิ่งได้ใช้บ่อย เราก็จะอัพสกิลเนี้ยอัพเต็มไปเลย แล้วก็เหมือนว่าผมยังอัพสกิลนี้ไม่เต็มนะครับ เมื่อกี้อัพไปแค่ 10 แต้ม ก็จะกลับมาอัพให้เต็ม 15 15 นะครับ แล้วก็อีกสกิลหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เหลือแค่สกิลเดียวละ สกิลที่ผมเลือกนะครับ ก็คือเป็นรวดเร็วดังศรพายุฝนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการรวบมอนนะครับ ยิ่งมีมอนเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็รวบมาอยู่ตรงกลางทำให้โดนสกิลได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงทางด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าตั้งค่าต่อสู้อัตโนมัติ เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เนี่ยนะครับ มุมซ้ายนะครับ ตรงล่างๆกลางจอเนี่ยนะครับ ที่ผมวนเมาส์อยู่เนี่ยคลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นการเลือกลำดับของการที่เราจะให้สกิลเนี่ยนะครับ มันออกว่าสกิลไหนเนี่ยอยากจะให้ออกก่อนในช่วงเริ่มต้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอตีไปเรื่อยๆนะครับสกิลมันก็จะวนกันตาม cooldown เองนั่นแหละครับสกิลแรกอ่ะมันจะออกบ่อยหน่อย แล้วก็สกิลถัดๆไปเนี่ยนะครับมันก็จะค่อยๆออก แต่ว่าตรงนี้เราก็สามารถตั้งเลือกเซตได้นะครับ อย่างที่ผมเอามาเนี่ยนะครับผมใช้สกิลนี้ก่อนนะครับ passive ของสกิลมันเนี่ยก็คือลมบุรพาแผ่วเบาเนี่ยหมุนวน หลังจากใช้ท่านี้เนี่ยจะได้ critical นะครับแล้วก็ damage critical เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น 5%นะครับเราก็จะใช้ท่านี้เปิด แล้วเสร็จแล้วเราก็จะชาร์จนะครับสกิลที่แรงนะครับก็คือยิ่งชาร์จยิ่งแรงเนี่ย 1,220% เนี่ยนะครับใส่มอนได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะเอาสกิลนี้มารวบก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะรวบเนี่ยนะครับก็ตั้งอันนี้แล้วก็เอารวดเร็วดั่งศรพายุขึ้นปุ๊บเสร็จแล้วผมก็จะมาตั้งนี้ดอกหลิวปิวว่อนปุ๊บนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จะปิดท้ายด้วยสกิลนี้นะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมลืมบอกไปก็คือ passive ของตัวนี้เนี่ยเมื่อเป้าหมายมีค่า HP ต่ำกว่า 50% เนี่ยนะครับจะได้รับ damage เพิ่มเติม 200% ก็จะยิ่งทำให้ตัวนี้เนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกนะครับจาก 560% นะครับก็เป็น 760% เห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการวนสกิลกันสักนิดนึงดีกว่านะฮะว่าสกิลที่เราอัพไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสกิลแรกเนี่ยมันจะใช้สกิลได้เร็วค่อนข้างมากเห็นไหมเห็นปะเมื่อกี้มันเริ่มต้นที่3วิ เดี๋ยวคุณลองดูอีกทีนะ skill เนี้ยจริงๆแล้วมัน cooldown 12 วินะครับ คุณจะดูว่ามันจะเริ่มต้น cooldown เนี่ยมันจะลดลงแบบไหนนะครับ เห็นไหมจากเมื่อกี้จาก 12 ลดไปเป็น 10 ลดไปเป็น 7 นะครับ แล้วก็ลดไปเป็น 5 นะครับ เมื่อเวลาที่เราเนี่ยครับสังหาร monster ได้นะครับ ตามที่มันบอกไว้เลยนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ก็ลดไป 2 วิแบบปึ๊บปึ๊บไปเลยนะครับ แต่วิ่งเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ดูซิว่ามันจะเคลียร์เร็วขึ้นไหมนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้จักวิธีการ set skill เนี่ยนะครับ ตัวธนูเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ PVE ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยดูนะ ลองตั้งแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับว่า skill แรกเนี่ยออกค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ เวลาที่เราสังหาร monster ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ฟังก์ชันของการดูดเลือดเนี่ยนะครับ เห็นไหมว่าเวลาที่เรามี orb ดูดเลือดเนี่ยนะครับ เราจะสามารถฟาร์มได้ แล้วโดนมอนตีเนี่ย เลือดมันก็จะคืนมาเป็นตัวเลือดสีเขียวๆ ตัวเลขสีเขียวๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ โอเค แล้วก็นี่ก็คือในส่วนของเซตการฟาร์ม PVE นะฮะ ก็ในส่วนถัดไปนะครับ ก็คือในส่วนของ preset PVP นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในส่วนของ preset PVP เนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ skill แล้วก็ความเคยชินในการใช้ skill นะครับ เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยลงเล่น PVP นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนักธนูเนี่ยแนะนำนะครับว่าควรจะเล่นมือนะครับ หรือว่าเป็นกึ่งๆ auto มากกว่านะครับ การที่จะเล่น auto เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าเราก็จะมาเลือกใช้ skill นะครับที่เราคิดว่าเราถนัดแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะเอาไปลองใช้แล้วก็ปรับตามได้นะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่โอเคก็สามารถ reset แต้ม skill ได้นะครับ สิ่งที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับก็คือผมจะอัพ skill ดอกหลิวปิวว่อนดาวตกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ skill นี้เป็น skill หลักในการทำ damage นะครับ ก็จะอัพเต็มไปเลย แล้วก็ถัดไปนะครับก็คือเราจะอัพ passive มันด้วยนะครับ เพราะว่า passive เนี่ยนะครับก็ทำให้คนที่มีเลือดมากกว่า 50% นะครับก็ได้รับ damage เพิ่มขึ้น หมายความว่าเราอยากจะให้ skill นี้นะครับมันแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Active Skill นะครับก็จะมีอีก skill หนึ่งนะครับสำหรับช่องนี้ก็คือดอกหลิวปิวว่อนวุ่นวายนะครับ ล้างสถานะสร้าง damage ต่อเป้าหมายในระยะ 8 เมตร 942% ของ damage พื้นฐาน ระหว่างที่ตัวละครหายไปจะไม่ได้รับ damage นะ skill เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลบล้างการควบคุมนี่ตรงนี้ ก็อาจจะเอาไว้ใช้ในการกรณีที่เอาไว้หลุดออกจากการ control ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเอาไว้ลบล้างการควบคุมต่างๆนะครับ เพียงแต่ตรงนี้นะครับ skill ที่มันเป็นในส่วนของ damage ที่มันแรงเนี่ยนะครับ มันดันอยู่กับช่องที่มันลบล้างการควบคุมเลยนะครับ ตรงนี้ก็จริงๆก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า skill นี้มันใช้ได้ต่างหากนะ แต่ผมก็จะเลือกเป็นอย่างที่บอกไปนะครับ จะเลือกเป็น damage มากกว่า แล้วก็ในส่วนถัดมาเนี่ยนะครับลมบุรพาแผ่วเบาหมุนวนเนี่ยผมจะไม่ได้อัพ แล้วก็เวลาที่เราใช้ skill นี้นะครับใส่ผู้เล่นมันจะถอยหลังออกมา 8 เมตรนะครับ แล้วก็จะไม่ถูกควบคุม ก็คือเอาไว้ใช้หนีได้เวลาที่กด skill เนี่ยนะครับ ก็กดแป้นแล้วก็มันก็จะถอยออกมานะครับ ก็เป็นการกระโดดถอยหลัง หรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากใช้ตัวพายุฝนเนี่ยนะครับเป็น damage หลักก็อาจจะกลับไปสลับอันนี้นะครับมาลบล้างสถานะก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยนะครับอยากจะใช้2 skill เนี้ยเป็น damage เลยนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ยืนเป็นตัว damage อยู่แล้วนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะอัพเต็มได้เหมือนกันนะแต่เราก็จะมาดู skill อื่นๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับมันก็ยังมี skill อื่นที่น่าสนใจอยู่นะครับก็คือในช่องแรกนะครับเป็นในส่วนของหมื่นพฤกษานะครับเป้าหมายในบริเวณการระเบิดจะได้รับ damage 50% ของ damage พื้นฐานแล้วก็ได้รับผลทำให้ตาบอดนะครับแล้วก็ในส่วนของค้นหาฝูงชนราตรีนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์เดียวก็คือการกระโดดถอยหลังนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมองว่าไอ้การกระโดดเนี่ยนะมันเพียงพอสำหรับเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราใช้แบบนี้เอาก็ได้เวลายิง3ทีแล้วก็ถอยหลังเอานะครับคลิกขวา3ทีนะครับแล้วก็ numpad เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการกระโดดถอยหลังเหมือนกันเห็นไหมผมเนี่ยนะครับทดลองใช้ค้นหาฝูงชนในราตรีมาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยจะเลือกใช้เป็นตัวนี้มากกว่านะครับหมื่นพฤกษาแล้วก็เหมือนกันนะครับในส่วนของหมุนวนเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปใช้ตีกระเด็นได้นะครับเพื่อที่จะให้ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับกระเด็นออกไปจากเรานะครับแล้วเราก็จะได้กระโดดถอยหลังหนีได้นะครับแล้วก็นี่นะครับตัวอย่างของการตีกระเด็นนะครับปึ๊บมันก็จะดีดศัตรูออกไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ยิงถอยได้เห็นไหมแล้วก็โดยสรุปนะครับผมจะเลือกอัพ skill แรกนะครับเป็น passive ตัวนี้นะครับเพื่อทำให้ตาบอดนะครับแล้วก็ skill ถัดมานะครับเป็นรวดเร็วดังศรพายุฝนอัพไว้13แต้มแล้วก็จะมาอัพอันนี้ให้เต็มบทบังอัพเท่าที่จะอัพได้นะเพื่อจะทำให้นะครับเป้าหมายเนี่ยนะครับมีความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงอีก 52% หน้าถัดมาเนี่ยที่ผมจะอัพก็คือเป็นในส่วนของทลายดาวนะครับที่จะทำให้ movement speed ของเราเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับจะเลือกเอาไว้ทั้งหมด5แต้มแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับก็คือ skill PVP ที่ผมเซตไว้นะฮะ เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างในการเล่น PVP สักนิดนึงแล้วกันนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นแนวทางในการเล่นธนูไปหลูที่ผมเล่นมานะครับยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับไปแล้วขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบาย